มาดูข่าวเช้าในวงการศึกษาครับเมื่อมีรายงานว่าคุณครูพละที่โรงเรียนแห่งหนึ่งสั่งให้รุ่นพี่ชั้นม สาม ไปรุมทำร้ายน้องชั้นม สอง จนได้รับบาดเจ็บนะครับเรื่องนี้เนี่ยทางคุณครูปฏิเสธครับบอกว่าแค่สื่อสารคลาดเคลื่อนเฉยๆไม่ได้ตั้งใจจะสั่งให้รุ่นพี่ไปทำร้ายรุ่นน้องไปดูนาทีที่ผู้ปกครองของเด็กไปเคลียร์ใจกับคุณครูคนนี้ครับ
เด็กอะมันบอกกับผมเองว่าอาจารย์เป็นคนสั่งว่าสั่งให้เด็กโตมาต่อยลูกผมแล้วต่อยมันเด็กโตกว่าแล้วต่อยหน้ามันอะ เด็กในกลุ่มทุกคนได้ยินหมดเลยว่าอาจารย์สั่ง
นี่เป็นบางช่วงที่พ่อของเด็กวัย สิบสี่ ปีนักเรียนชั้นม สอง โรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งเขตบางคอแหลมเข้าไปเคลียร์ใจกับครูพละที่สั่งให้รุ่นพี่ชั้นม สาม รุมต่อยลูกชายจนตาปูดแต่ว่าครูพละคนนี้ปฏิเสธนะครับอ้างว่าเป็นการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนเฉยๆก็ขอโทษไปแต่ว่าพ่อเด็กไม่ยอมรับเพราะมองว่าทำเกินกว่าเหตุจึงไปร้องทุกข์กับเพจสายไหมต้องรอดก่อนจะไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับรุ่นพี่ม สามและหากผลการสอบสวนพบว่าครูพละเป็นผู้สั่งการจริงๆก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วย ล่าสุดนางวาสนาบุรณกิติโสพลผู้อำนวยการเขตบางคอแหลมได้เดินทางไปพบผอ.โรงเรียนแห่งนี้และพูดคุยกับครูพละคู่กรณีทางครูพละปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้สั่งแต่ว่าเด็กเขาทะเลาะกันเองครูเนี่ยพูดบอกว่างั้นก็จับคู่กันไปเลยเด็กก็เลยชกต่อยกันพอครูเห็นเด็กลงไม้ลงมือกันก็เลยแยกทั้งสองฝ่ายออกจากกันนะครับหลังจากที่จบเหตุการณ์นี้แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีคนผิดหรือไม่ผิดแต่เด็กก็เป็นเพื่อนกันอยู่ดีเรื่องความผิดของครูพละทางเขตและผอ.โรงเรียนจะตรวจสอบพร้อมกับมีมาตรการลงโทษตามเหตุสมควรครับ